ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ สูตรนี่เป็นเลขที่หน่อยโตนะคะ เลขของอาจารย์แยกบนแยกล่างนะคะ บนมิซี่คูล่างมิซี่คูนะคะ สูตรนี่สี่งวดหลุดงวดหนึ่งคืองวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้นนทิยาหลุดนะคะ เพิ่นบอกว่าหลังจากหลุดแล้วจะเข้านะคะ แล้วก็ให้แยกบนแยกล่างเลขน้อยมากๆนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ งวดสุดท้ายของปีนี้คืองวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่
รอครับได้ครับ
หมู่บ้านว่าสิโทรก็บ่ได้โทร
ครับ
อันนี้เป็นเลข เขาเอิ้นเลขหยังก่อนค่ะอาจารย์
เลขคำนวณคือเก่าครับเพราะว่าหันพลาด
ค่ะมีเขาไม่รู้ค่ะอาจารย์
แต่ว่าผม ได้ทั้งหน้าอยู่ครับ
อ๋อได้ข้างหน้า เพิ่น
ได้เลขหน้าอยู่สองใบอยู่
ดีใจนำค่ะ เพิ่นจะมาแบบไฟกันแบบนี้ป่ะคะอาจารย์
แม่นครับแม่นสถิติเดิมมันเคยมามันไปลักษณะนั้น ที่ออกยุคชุดนั้นเลยล่ะ
เลขสูตรนี่มันเข้ามาจังหวัดเหรอคะอาจารย์เพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมานี่บ่คะ
ผมปล่อยไว้ มันเข้ามา สามงวดครับงวดที่สี่ผ่านมันพลาด
อ๋อ อ๋อเข้าสามงวดสี่งวดหลุดงวดหนึ่ง
ครับ แต่มันเข้ามันก็คือเข้าตรงๆนั่นแหละเข้าตัวที่ผมปล่อยไว้นะ
อืม
งวดอัน44กับ32มันเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่ตำแหน่งของบนก็คือบนล่างก็คือล่างนั่นแหละ
อ๋อบ่เคยมีรางไปออกบนบนไปออกรางบ่คะอาจารย์
มีครับบานหลังจากหันมางวด1 2 1 1 2นั่น ผมให้ล่าง มันจะออกบน
อืม
นี่มีงวดนั่นแหละนี่ งวด12แต่ว่างวดขึ้นไปผมมันออกตรงๆอยู่ออกทั้งบนทั้งล่างก็ออกพร้อมกัน ออกพร้อมกัน
อืม สี่งวดหลุดงวดหนึ่ง
ครับ เพราะว่ามีตัวเจาะตัวเน้นนะสูตรนี้ถ้าเขาก็คือเขาสูตรเจาะไปเลย
ค่ะ
เป็นเลขที่น้อยหาง
แม่นค่ะหน่อยคู่แล้วอาจารย์
ครับ
งวดนี้อาจารย์มั่นใจบนหรือล่างค่ะ
ผมมั่นใจข้างบนก็คือเลข05
อ่า อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ FC เพิ่นบ่เห็นนำ
ครับ ข้างบนนะวิ่ง0กับ9ครับ
บนวิ่ง0กับ9
ครับ จับคู่นะครับจับคู่กับมี05
05
03
03
95
95
93
93
ครับนี่สำหรับข้างบนนะครับแต่ ตัวเน้นก็คือ05นะครับเพราะว่ามันเคยออกปล่อยกันจังซี่
อ๋อเน้น05
ครับ สำหรับข้างบนครับ
ค่ะ
ครับสำหรับข้างล่างก็วิ่ง8กับ1ครับ
ข้างล่างวิ่ง8กับ1
ครับ จับคู่ก็มี87ครับ
87
81ครับ
81
11
11
17ครับ
17
ครับ กับตัวข้างล่างกับตัวเจาะก็คือ11ครับ
อ๋อเน้น11
ครับ
แต่ว่ามันสิไปลักษณะใด
เพราะว่ามันออกก็ออกตามที่ผมคุยไปให้เบิ้งนี่แหละ
อาจารย์ก็ค่อยให้เบิ่ง
สูตรของมัน
แยกบนแยกล่างให้แล้ว
ครับ
เลข 11
แต่ว่าก็ถ้าตัวที่ผมฟันผมเนี่ยนี่คือ050นี่ก็ต้องกลับไว้แล้วก็เป็นเน้นข้างบนกันข้างล่าง
ค่ะ
11นี่ก็เน้นล่างกันบน
อ๋อ
หรือถ้าพี่น้องบ่มัก ตัวที่ผมเจาะผมนี่ก็เอาตามนี้แหละครับที่อย่างละ4คู่ครับ
ไปกลับบนล่าง
แต่ส่วนมากตามผมเฮ็ดเบิ่งมาเบิ่งนี่เนาะครับถ้ามันบ่เข้าตัวเจาะก็คือพลาดเลยนะ ถ้าเข้าก็คือเข้าตัวเจาะเลย
ค่ะ อืม
ครับ
ว่ามันมาหน่อยโต
ครับ ผมเฮ็ดอันได้ตีเก่าไว้อยู่แต่ว่าผู้ใดติดตามผมอยู่ช่อง ตั้งท้าวบรรณาก็สิฮู้อยู่ว่า มันเข้าจริงบ่คือจังไดนะผมก็บ่ได้มโนขึ้นมานะครับมันก็มีหลักฐานอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ เลขเพิ่นลักษณะการไฟนี่มันจะ แบบนี้นะคะที่เพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่กระดาษให้เบิ่งนะคะ มันเป็นบนเป็นล่างนะคะ บางท่านบางคนนะคะ FC ก็มีทั้งคนอายุน้อยอายุหลายนะคะคนอายุหลายจะแนมบ่เห็นนะคะถ้าอายุน้อยจะแนมเห็นเดี๋ยวนนทิยาจะ ลอกเอาให้เบิ่งนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดแยกบนแยกล่างอยู่แต่ว่าเลขเพิ่นมันจะมาหน่อยโตนะคะ สำหรับข้างบนนี่ มันมี0มี9นะคะ มี3มี5นะคะ อันนี้บน สำหรับข้างล่าง ข้างล่างมี8มี1แล้วก็มี1มี7นะคะ นนทิยาหลอกมาแล้วนะคะ <coughs> แนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะ ซี่งวดรุดงวดหนึ่งนะคะ สูตรนี้ของอาจารย์นะคะงวดที่ผ่านมาให้นนทิยานันรุดนะคะ มันจะไฟกันแบบนี้นะคะ ข้างบนนี้จะมี0มี9มี3มี5นะคะ ไฟกันแบบนี้นะคะ สำหรับข้างล่างนี่จะมี8มี1มี1มี7นะคะ จะไฟกันแบบนี้นะคะ แล้วเพิ่นจับคู่ไห่นะคะ จับคู่ไห่จะจับมาแบบนี้นะคะ ข้างบนมี05 03 95 93นะคะ เลขวิ่งเลขแลนมี0กับ9นะคะ ข้างบนนะคะ เน้นที่เลข05นะคะสำหรับข้างล่างมี8กับ1เน้นที่เลข1นะคะ จับคู่87 81 11แล้วก็17นะคะ เท่ากับว่าอยู่ในตารางนี่เพิ่นจับคู่ให้หมดแล้วนะคะ เลขไฟกันเลข4ตัวนี่จับคู่ให้ข้างบนนี่จะมี05มี03มี95มี93นะคะ เพิ่นจะจับให้แล้วเลขใน4ตัวนี้นะคะ สำหรับข้างล่างนี่มี8มี1มี1มี7นะคะเพิ่นก็เน้น11นะคะตำแหน่งที่มันเคยออกนะคะคือตำแหน่ง11ข้างบนตำแหน่งที่เคยออกนี่คือตำแหน่ง05นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่แยกบนแยกล่างนะคะเพิ่นบอกว่าการซื้อก็ซื้อไปกับบนล่าง ซื้อล่างกันบนซื้อบนกันล่างก็ได้นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ